สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจนะใน
Okay.
OKJdum นั่นเองนะจ๊ะก็แบบนี้นะทางแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยแล้วก็ YouTube ช่องนี้วิเคราะห์บอลล้วนๆเลยนะที่ OKJdum Subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะ เอาล่ะวันนี้ tonight is the night the important night for all United fan around the world นั่นก็คือนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกนั่นเองนะยูไนเต็ดจะพบกับบียาร์เรอัลช่วงเวลาก็คือตีสองตรงบ้านเรานั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะ ทีนี้มาดูกันหน่อยก็แล้วกันว่าความพร้อมสถิติต่างๆ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ ไปดูกันที่บียาร์เรอัลก่อนเลยเนี่ยวันนี้ชื่อเขาขึ้นก่อนก็คือเหมือนเป็นเจ้าถิ่นแต่ชุดจะไม่ซ้ำกันอยู่แล้วบียาร์เรอัลใส่เหลืองล้วนส่วนยูไนเต็ดก็จะเป็นเสื้อแดงกางเกงขาวถุงเท้าดำนั่นเองนะ บียาร์เรอัลห้านัดหลังสุด ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเชื่อไหม ฟอร์มเดียวกับยูไนเต็ดเลยในทุกรายการ ห้า เกมล่าสุดนะ ส่วน Head to Head คู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด สี่ นัดในประวัติศาสตร์ในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันทั้ง สี่ เกม เสมอกันทั้ง สี่ นัด และเป็นการเสมอกัน ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ทั้ง สี่ นัด ไข่ไม่แตกเลย เออ วันนี้แหละจะได้รู้กันว่าใครจะเป็นผู้ชนะและคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกไปในค่ำคืนวันนี้นะตีสองตรงนะ เอาทีนี้มาดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามมาหน่อยก็แล้วกันนะบียาร์เรอัลก็จะเป็นชุดใหญ่ที่พวกเขาน่าจะเลือกตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดที่มีนะ ประตูจะเป็นซิโก้เซนโคนะ แนวรับก็จะมีมาโดกัสปาเล่นทางกว้างร่วมกับอัลฟองโซเปดราซาคู่เซนเตอร์แบ็กใช้ราอูอาบิโอจอมเก๋ากับดาวรุ่งอย่างเปาตอเรสนะ มิดฟิลด์สี่คนโอ้ทางขวาเป็นมานูติเกรอส ตรงกลางเป็นดานิปาเรโคกับเอเตียนกาปู และทางซ้ายเป็นมอยโกเมสนะ คู่กองหน้าวันนี้คาร์ลอสบักกาดาวยิงทีมชาติโคลอมเบียเล่นกับทางด้านของเครัตโมเรโนนะ โดยมีปาโกอากาเซเนี่ยคอยเป็นตัวสอดแทรกนั่นเองนะ นี่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว ส่วนไอ้ซามูเอลชุกเวเซ่เนี่ยเจ็บต้องเช็คฟิตคิดว่าไม่น่าทันนะ ส่วนยูไนเต็ดของโอเลกุนาโซชา ประตูเป็นดาบิดเดเคอาร์แนวรับอารอนวานบิซาก้า วิตอร์ลินเดเลฟ และน่าจะเป็นไม่เอริกบายี่ก็อักเซลโตนเซเบ้เพราะฮาริมากวายไม่น่าไหว แบ็กซ้ายเป็นลุคชอนะ
Okay.
คู่มิดฟิลด์ใช้เฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเน่สามตัวรุกมาคัสแรชฟอร์ดบรูโน่แฟร์นันส์และปอลป็อกบาหน้าเป้าเอดินสันคาวานี่ที่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินในยูโรปาลีกนะ ลงเล่นไปทั้งหมด สี่ เกมเนี่ยยิงได้ ห้า ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์นะสำหรับเอลมาทาดอร์คู่นี้ยูไนเต็ดบังคับชนะใน เก้าสิบ นาที สกอร์จบห่าง หนึ่ง ลูกเนี่ย แฟนๆ จะโอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องจบห่าง สอง ประตู ซึ่งที่ดำดูแล้วยูไนเต็ดดูดีกว่านะ โอเคละฉันเป็นแฟนยูไนเต็ด
Okay.
แต่ถ้าเอาด้วยเนื้อผ้าด้วยสถิติด้วยฟอร์มการเล่นแล้วยูไนเต็ดดูมีทีเด็ดมากกว่าบียาร์เรอัลจะน่ากลัวก็ตรงเดียวคือกุนซือของเขาที่เคยคว้าแชมป์สามสมัยติดกับเซบีย่าอย่างอูไนเอเมรี่
Okay.
ที่คุมบียาร์เรอัลตอนนี้เนี่ยอาจจะมีทีเด็ดในฟุตบอลถ้วยที่เขารักเหลือเกินนะ เพราะนั้นวันนี้จะได้มองว่ายูไนเต็ดน่าจะเฉือนได้นะใน เก้าสิบ นาทีแบบเบียดๆลุ้นแค่สกอร์ขาดเพื่อยิ้มแบบก็เลยเพื่อเฮฮาโอเคแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันเนาะ อ่ะ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด โอเค
Okay.
ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง see first YouTube ฝากด้วย โอเค เจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะเอาล่ะคืนนี้รอเชียร์พร้อมกันนะตีสองตรงนะ ยูฟ่า ดอท ที วี นั่นเองแล้วเดี๋ยวหลังเกมมาเจ๊ดำไลฟ์ by New Suzuki Swift กันด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตามฝากลุ้นฝากเชียร์กันไป ขอให้ดูฟุตบอลสนุกกันแล้วกันนะ วันนี้โอเคเจ๊ดำลาไปก่อน สวัสดีจ้า
Okay.